ไฟตัดหมอกทั่วไปที่เราเห็นตามท้องตลาด กับไฟตัดหมอกตามร้านดังๆที่ราคาแพงๆมันแตกต่างกันยังไงมันมีกี่แบบ ทำไมราคามันถึงแพงกว่าเป็นเพราะอะไรไปดูในคลิปกันเลยครับ
On your computer, there's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับพ่อค้าต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าณปัจจุบันนี้นะครับมี หลายค่ายหลายบริษัทมากนะครับที่ได้ผลิตไฟตัดหมอกออกมานะครับหรือ บางคนก็อาจจะเรียกว่าสปอตไลท์นะครับผมอันนี้แล้วแต่จะเรียกกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือไฟตัดหมอกนะครับมันมีผลิตออกมาหลายค่ายหลายเจ้ามากนะครับทำให้มีการแข่งขันราคากันค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวแพงๆที่เราเคยเห็นว่าแพงที่เคยซื้อกันราคา เกินครึ่งหมื่นนะครับบางครั้งณปัจจุบันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,000 ต้นๆ 2,000 กลางๆ 2,000 ปลายๆอยู่ประมาณนี้เองนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีหลายๆค่ายที่ทำราคาออกมา ดวงละ คู่ละ 600-700 นะครับมันแตกต่างจากตัวแพงๆยังไงนะครับอยู่ตรงหน้าพ่อค้านี้นะครับพ่อค้าหยิบมาให้ดูสองรุ่นด้านซ้ายกับด้านขวานี้นะครับคือตัวหลักๆที่ทางร้านขายนะครับต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าทางร้านเนี่ยเป็นศูนย์บริการด้านไฟหน้าส่องสว่างนะครับรวมไปถึงไฟตัดหมอกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นของหลักๆที่ขายเนี่ยจะต้องเป็นของที่คุณภาพใช้งานได้จริงนะครับส่วนตัวตรงกลางนี้นะครับก็คือ เป็นของที่พ่อค้าสั่งมาจากเว็บสีแดงสีส้มนะครับผมที่ราคามันถูกๆนั่นเองนะครับก็ลองสั่งมาดูมาเพื่อจะมาเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูในคลิปนี้กันนะครับว่ามันต่างกันยังไง อ่ะ อันดับแรกนะครับ พ่อค้าจะให้ดูตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น VAHID นะครับตัวนี้เป็นงาน VAHID พ่อค้าจะให้ดูตรงนี้ก่อนพ่อค้าลืมใส่ถุงมือนะครับผมเดี๋ยวไปเอาถุงมือก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมพ่อค้าก็ไปใส่ถุงมือมาเรียบร้อยตรงนี้ลูกค้าอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยทำไมพ่อค้าต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับก็คือ สินค้าที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวกล่องสีส้มตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ ลูกค้าสั่งแล้วนะครับที่เรามาถ่ายคลิปนี่ก็เหมือนกับการเทสสินค้าไปให้ลูกค้าในตัวนะครับ ลองมาดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นงาน VAHID นะครับผมเป็นงานจากค่ายนี่นะครับผม CMY Auto ก็คือ มาตรฐานนะครับเป็นแบรนด์มาตรฐานตัวนี้นะครับที่พ่อค้าต้องใส่ถุงมือเนี่ยเพราะไม่อยากจะให้มันเก่ามันเลอะคราบลายนิ้วมือพ่อค้าอะไรก่อนที่จะถึงมือลูกค้านะครับผมก็อยากให้มันถึงในสภาพใหม่ๆแบบนี้ นะครับลักษณะตัวงานที่เราเห็นนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ในชุดของเขานะครับเขาก็จะมีพวกหูยึดต่างๆ อะไรไปให้เรานะครับ พร้อมสายทำไฟสูง นะครับ ตัวนี้คือเป็นสายทำไฟสูงนะครับ ตัวนี้สาย2เส้นนี้นะครับนำไปต่อกับไฟสูงของรถนะครับ แล้วนำปลั๊กมาเสียบกับตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะสามารถทำไฟสูงได้ด้วยนะครับ ตัวงานตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ผม ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตัวกล่องของตัวถูกก็ทำมาได้ดีนะครับ สวย นะครับ ตัวด้านหลังนี้นะครับ จะใช้เป็นหลอด H11 นะครับ ใช้เป็นหลอดมาตรฐาน สำหรับรถพ่อค้าจะใช้คำว่าทุกรุ่นก็ไม่ได้นะครับ แต่รุ่นที่พ่อค้าเคยทำมานะครับรถ ที่พ่อค้าเคยทำมาหลายๆรุ่นเลยก็คือปกติแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกจะใช้เป็นหลอด H11 เป็นมาตรฐานมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ solenoid cut off นะครับ ด้านในเราจะเห็นเป็นสปริง จะสามารถทำไฟสูงต่ำได้นะครับ ขนาดเลนส์ตัวนี้อยู่ที่ 2.5 นิ้ว ไม่มีวงแหวนไม่มีอะไรนะครับ ก็มีขายึดให้เราสำหรับไปใส่แทนไฟตัดหมอกเดิมของรถนะครับสำหรับรถที่มีตัดหมอกเดิมอยู่แล้วนะครับ จะติดตั้งได้ง่าย แต่สำหรับรถที่ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ เราก็คือต้องเดินสายไฟตัดหมอกอะไรมาใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตัวไฟสูงนี้ก็ไปต่อกับไฟสูงเดิมของรถนะครับ แค่นั้นเอง ตัวงานจะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถใส่หลอด H11 ได้ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมของรถนะครับ หรือว่าจะเป็น LED หรือซีนอนใช้ได้หมดเลย ขอให้เป็นขั้ว H11 นะครับ เป็นขั้ว H11 แบบมาตรฐานเลย นี่ นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าที่พ่อค้าจะมาให้ดูแสงในวันนี้พ่อค้ามีเฉพาะหลอด LED กับซีนอนนะครับ เพราะว่าที่ร้านไม่มีหลอดฮาโลเจนขายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รีวิวให้ดูได้แค่ 2 ตัวนะครับ ก็ผ่านไปสำหรับตัว CMY 2.5 นิ้ว Clear Lens นะครับลองมาดูตัวถูกตามเว็บสีแดงสีส้มที่พ่อค้าสั่งมาบ้าง นะครับ ว่าตัวงานมันเป็นยังไง ตัวนี้พ่อค้าซื้อมา ดวงละ390 บาทนะครับ ดวงละ390 บาทก็ซื้อมาคู่หนึ่งนะครับ จะมีวงแหวน LED แบบครอบนะครับ ตัวนี้ถ้าพูดถึงความสวยงามเนี่ยมันจะค่อนข้างสวยนะครับ การไปแปลงใส่ไฟตัดหมอกนะครับ จะค่อนข้างแปลงได้ยากนะครับ เพราะตัวหูตัวเนี้ยมันไม่ได้ออกแบบมากับไฟตัดหมอกสักเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้มันมีขามาให้หรือเปล่าไม่มีนะครับ มีแต่เป็นตัว จับ crash bar มอเตอร์ไซค์นะครับ เราก็ต้องไปแปลงหูยึดเอาเองนะครับ ตัวนี้ถ้าใครจะเอาไปใส่เป็นตัดหมอกรถยนต์นะ ก็ต้องไปแปลงหูยึดเอาเอง แต่มีไฟวงแหวนให้นะครับ ตัวเลนส์อยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วลองเทียบกับตัว 2.5 ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันอาจจะดูใหญ่เพราะมันมีวงแหวนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเลนส์อย่างเดียวตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับ มีระบบ solenoid cut off นะครับ ตัวนี้จะไม่มีหลอดไฟนะครับ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหลอดไฟได้ ก็คือมันมาแบบนี้นะครับ ถ้าหลอดขาดก็คือขาดเลย ด้านในเนี่ยจะฝังเป็นชิป LED มาในตัว นะครับไอ้เรื่องแสงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องความทนทานอันนี้พ่อค้าไม่ฟันธงนะครับ นี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับพ่อค้าก็ซื้อมาเอาไว้รีวิวเนี่ยแหละครับผม เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาที่พ่อค้าทำคลิปมาเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะตัวนี้พ่อค้าไม่ได้ขายนะครับ ก็ซื้อมาทำรีวิวเฉยๆ เพราะฉะนั้น ลูกค้าที่ ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องพ่อค้านะครับกด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าทำคลิปต่อไปนะครับตัวเนี้ย ซื้อมาเนี่ยดวงละ390นะครับคู่หนึ่ง780 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ โดนค่าจัดส่งไปอีกก็800กว่าบาทพ่อค้าเลือกเป็นเก็บปลายทาง นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เปลี่ยนหลอดไม่ได้นะครับผมสายไฟมี3เส้น นะครับต่อกับ ตัวนี้นะครับต่อกับไฟหรี่ นะครับต่อกับไฟหรี่เส้นสีเหลืองนะครับเส้นสีดำต่อกับขั้วลบตรงไหนก็ได้นะครับเส้นสีแดงต่อกับไฟสูงนะครับตัวนี้มันทำสูงต่ำได้เหรอมันก็ไม่เชิงนะครับผมคือมันเป็นไฟหน้าแบบ3 step นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา ต่อกับไฟสูงเนี่ยอันนี้พ่อค้าแนะนำเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์นะครับตัวนี้ให้ต่อกับไฟตัดหมอกเดิมนะครับเส้นสีแดงเส้นสีเหลืองต่อกับไฟหรี่ก็คือวงแหวนตัวนี้นะครับผมเส้นสีดำคือขั้วลบ มีอุปกรณ์ให้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ลองมาดูงานตัวท็อปกันบ้างนะครับผม ตัวท็อปตัวนี้นะครับที่เราจะไปใส่กับตัดหมอกรถยนต์นะครับขนาดเลนส์อยู่ที่ 3.2 นิ้วเลนส์ blue นะครับเป็นเลนส์ Hella นะครับตัวงานนะครับเปิดฝากล่องมา1ชั้นนะครับมีอีก1ชั้นนะครับเพื่อเปิดพลิกกลับมาแบบนี้ นะครับนี่ พ่อค้าจะหยิบมาให้ดู1ตัว นะครับว่าตัวงานมันจะต่างจากตัวอื่นยังไงหรือว่า มันจะมีจุดไหนที่เหมือนกันบ้างนะครับ อย่างที่พ่อค้าบอกนะครับไฟตัดหมอกนะครับมาตรฐานจะเป็นขั้ว H11 มาอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เองก็เช่นกันนะครับเป็นขั้ว H11 สามารถจะเอาหลอด H11 ทุกชนิดมาใส่ได้เลย นะครับตัวนี้เป็นเลนส์ blue นะครับสังเกตดูจะเห็นเลนส์เป็นสีฟ้าๆนะครับแบบนี้ เป็นเลนส์ blue นะครับตัวเลนส์เนี่ยอยู่ที่ 3.2 นิ้ว ลองเทียบกับตัว 2.5 ดูนะครับ เลนส์จะใหญ่กว่านะครับผม ในชุดนะครับก็จะมีขายึดไปให้เช่นกันนะครับนี่แบบนี้เราจะไปยึดกับ crash bar รถสำหรับมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะไปใส่กับไฟตัดหมอกนะครับก็นี่มีหูยึดไปให้แบบนี้เลยนะครับ ใช้เป็นหลอด H11 นะครับสามารถที่จะเอาหลอดฮาโลเจนเดิมนะครับที่เป็นตัดหมอกเดิมของเราอยู่มาใส่หรือว่าจะเอาหลอด LED ขั้ว H11 ไปใส่หรือว่าจะเอาหลอดซีนอนขั้ว H11 ใส่ก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูแสงทีละตัวกันเลยนะครับเริ่มจากตัวถูกสุดเดี๋ยวพ่อค้าจะทำการต่อสายนะครับผมแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผมพ่อค้าก็ต่อสายเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมลองมาดูใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เมื่อเราเปิดไฟหรี่รถนะครับถ้าต่อตามที่พ่อค้าบอกนะเมื่อเราเปิดไฟหรี่รถนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีไฟวงแหวนนะครับเป็นชิปครอปอยู่ด้านในนะครับเป็นสีขาวๆขาวๆแบบนี้ นะครับแล้วก็มี Devil Eye เป็นสีน้ำเงินด้วยนะครับผมอยู่อย่างนี้ให้เราแบบนี้เลยนะครับก็จะได้เรื่องความสวยงามนะครับส่วนไฟหน้าจะเป็น3 step นะครับถ้าเราต่อกับสวิตช์ไฟตัดหมอกเดิมของรถนะครับเราเปิดมาครั้งแรกนะครับก็จะเป็นแสงแบบนี้ ปิดแล้วเปิดอีกครั้งนะครับแสงจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นสว่างมากนะครับ step แรกสว่างน้อย step ที่2สว่างมากนะครับพอเป็นสว่างมากปุ๊บหน้าจอ เลนส์กล้องของมือถือนี่มาจับแสงไม่ค่อยได้นะครับมันก็จะเห็นเป็นคลื่นแบบนี้นะแต่จริงๆมันแสงมันไม่ได้เป็นคลื่นนะครับปิดแล้วเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้ มันจะเป็น3 step แบบนี้นะครับผม โอเคถึงเราจะไม่ได้เปิดไฟหรี่ก็แล้วแต่นะครับแสงมันก็ยังจะคงมีวงแหวนติดมาให้เหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าแสงถ้าส่องไปบนถนนจริงเนี่ยมันจะให้แสงแบบไหนนะครับ ลองดูกันนะครับ นี่ ลองมาดูแสงไฟหน้านะครับผมเห็นไหมครับแสงจะเป็นดวงกลมๆเล็กๆแบบนี้ นี่นะครับผม มี devil eye นะครับส่องอยู่ด้านบนนะครับทำให้ช่วยให้แยงตาชาวบ้านเขาด้วย นะครับแล้วก็มีแสงฟุ้งออกไปด้านข้างนะครับจากจุดที่แสงลงจริงๆเนี่ยเป็นดวงกลมๆนะครับฟุ้งออกไปอีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ถ้าจะไม่ให้แยงตาใครก็ต้องปรับอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ไฟตัดหมอกนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าก็ปล่อยมันแยงตาไปสิเราไม่ได้เปิดวิ่งตลอดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ปรับไปเลยนะครับปกติแต่แสงมันเป็นดวงกลมๆแค่นี้ถามว่ามันจะตัดหมอกได้เหรอครับมันไม่ได้ส่องทั่วถนนนะครับมันลงดวงกลมๆเล็กๆเท่านั้นเองปิดแล้วเปิดมาใหม่นะครับเป็นกระพริบนะครับปิดแล้วเปิดมาใหม่เป็นสว่างมากปิดแล้วเปิดใหม่เป็นสว่างน้อยเห็นไหมครับ ใช้การปิดเปิดปิดเปิดนะครับเพื่อเปลี่ยน step ไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับอันนี้คือไฟหน้านะครับของ ไฟส่องสว่างนะครับของโปรเจคเตอร์ตัดหมอกนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น U7 นะครับผมมีไฟวงแหวน ได้เรื่องความสวยงามนะครับแต่ว่าความสว่าง การใช้งานจริงเอาไม่ได้เลย นะครับไม่สามารถเปลี่ยนหลอดได้นะครับตัวนี้ถ้าหลอดขาดคือขาดเลย ผ่านไปนะครับสำหรับเจ้าตัว U7 ทีนี้ ถ้าเป็นตัว ถัดมานะครับผมคือตัว 2.5 clear lens นะครับตัดหมอกตัวนี้ มันสามารถใส่เป็นหลอด LED หรือหลอดซีนอนก็ได้นะครับโดยอันดับแรกเนี่ยพ่อค้าจะเริ่มจากตัว LED ให้ดูก่อน นะครับเริ่มจากตัว LED ให้ดูก่อนนะครับเป็นหลอดขั้ว H7 นะครับเราจะไปซื้อ LED จากไหนมาใส่ก็ได้นะครับขอให้เป็นหลอดขั้ว H7 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม พ่อค้าใส่หลอดให้ดูนะครับหลอด H7 นะครับก็ใส่ปกติง่ายๆแบบนี้นะครับสวมเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนล็อก ไม่ใช่ H7 นะครับขออภัยเป็นขั้ว H11 นี่นะครับผม ใส่แบบนี้แค่นั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูแสงกัน พ่อค้าวางลงไปแบบนี้นะครับผม ลองมาดูแสงกันแป๊บหนึ่งพ่อค้าต่อสายแป๊บหนึ่งครับผม โอเคพ่อค้าก็ต่อสายเข้าไปเรียบร้อยนะครับลองมาดูกันนะครับว่าแสงจาก LED Projector นะครับเลนส์ 2.5 นิ้ว ใช่ครับผม 2.5 นิ้วลองมาดูนะครับว่ามันให้แสงแบบไหน นี่ครับผม แสงกว้าง cut off คมแบบนี้นะครับเรียกว่าใช้คู่กับไฟหน้าได้สบายๆเลยนะครับผม นี่แสงไม่มีฟุ้งเลยนะครับสำหรับไฟต่ำนะครับผมไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับเห็นไหมครับมันเป็นสูงเป็นต่ำจริงๆนะครับและสามารถเปลี่ยนหลอดได้ปกตินะครับตัวนี้ถ้าเกิดหลอดขาดก็คือสามารถเปลี่ยนได้เลยปกติท้องแสงลึกนะครับผมให้แสงค่อนข้างดีค่อนข้างกว้างเลยนะครับ นี่ cut off คมๆนะครับดู นะครับเห็นไหมครับเส้น cut off ตัดชัดเจนนะครับสามารถใช้แทนไฟหน้าได้สบายๆเลยนะครับรถไฟหน้าไม่สว่างติดตัดหมอกไปนะครับเปิดวิ่งได้ตลอดทางไม่ต้องกลัวใครตบไฟใส่แน่นอนนะครับยกเว้นแต่ว่าเราไปยกไฟสูง นะครับ นี่แบบนี้นะครับผมอันนี้คือหลอด LED นะครับผมอันนี้ใช้เป็น LED นะ LED รุ่น K7 นะครับขั้ว H11 แบบนี้นะครับผมมีพัดลม แล้วลองมาดูถ้าเราใส่ซีนอนบ้างนะครับตรงนี้เราจำสภาพแสงตรงนี้ไว้ดีๆนะครับผม จำสภาพแสงตรงนี้ไว้ดีๆนะครับแล้วถ้าเราใส่ซีนอนมาดูว่าแสงเป็นยังไงครับ โอเคนะครับพ่อค้าก็ใส่เป็นหลอดซีนอนเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นขั้ว H11 เหมือนกันนะครับใส่เข้าไปแล้วก็บิดล็อกเหมือนเดิม นะครับก็ติดตั้งง่ายๆเหมือนเดิมไม่ต่างจากใส่หลอด LED หรือว่าใส่หลอดเดิมนะครับผมใช้เป็น ballast 45 วัตต์ plus 1นะครับเป็น ballast ตัวเริ่มต้นนะครับผมไม่ใช่ตัวท็อปแต่อย่างใดนะครับเป็นตัวเริ่มต้นของที่ร้านเรานะครับลองมาดูนะครับว่า มันให้แสงแบบไหน อันนี้คือแสงของซีนอนครับผม นี่ โอ้โหแสงเข้มปึ๊ดนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับไฟสูงเหมือนเดิมครับผมทำงานเหมือนเดิมยกขึ้นไปแบบนี้ นะครับ ปริมาณแสงเข้มนะครับตัวสีของแสงที่ได้ออกมาเนี่ยใกล้เคียงแสงอาทิตย์มากกว่า LED นะครับ LED แสงจะขาวมากกว่า นะครับถ้าพูดถึงใช้เป็นตัดหมอกจริงๆเนี่ยซีนอนนะครับจะตัดหมอกได้ดีกว่า LED แน่นอน นะครับ เส้น cut off คมชัดเจนนะครับไฟสูงยกเป็นไฟสูงชัดเจนนะครับให้แสงดีเลย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ผ่านไปนะครับใส่ LED ได้ใส่ซีนอนได้ใส่ฮาโลเจนก็ได้นะครับผมถ้าเกิดหลอดขาดก็ซื้อหลอดอะไรใส่เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่คู่หนึ่งนะครับ 2,200 บาทนะครับตัวเลนส์ตัวนี้นะครับส่วนไอตัวแรก U7 ที่พ่อค้าให้ดูอันนั้นไม่ได้มีขายที่ร้านนะครับพ่อค้าซื้อมาทำรีวิวเฉยๆ ก็ผ่านไปนะสำหรับราคาคู่ละ 2,200 บาท ทีนี้ลองมาดู ตัวที่เป็นเลนส์บลู 3.2 นิ้วกันบ้างนะครับเดี๋ยวพ่อค้าต่อสายก่อนแป๊บหนึ่งครับผม โอเคตัวนี้ก็คือตัวเลนส์บลูนะครับตัว 3.2 นิ้วเลนส์บลู เหมือนเดิมนะครับเราจะลองที่หลอด LED กันก่อนนะครับก็วิธีการใส่ปกติเลยนะครับสวมเข้าไป นะครับแล้วก็หมุน กึ๊บล็อก เหมือนเดิมนะครับเหมือนการใส่หลอด H11 ปกตินะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูแสงจาก LED กันนะครับว่าถ้าผ่านด้วยเลนส์ตัวนี้แสงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพ่อค้าต่อสายก่อนครับผม โอเคครับพ่อค้าก็ต่อสายเข้าไปเรียบร้อยนะครับใส่เป็นหลอด LED ตัวเดิมกับที่เราใส่ ในตัว 2.5 นิ้วเมื่อสักครู่นะครับลองมาดูแสงครับผม เป็นไงครับผมให้แสงได้ดีกว่ากว้างกว่านะครับล้นจอล้นเฟรมนะครับผมแต่ก็ให้ cut off เหมือนกันนะครับกับตัวเมื่อกี้แต่ปริมาณแสงออกมาได้เข้มกว่านะครับผม ไฟสูงครับนี่ ไฟสูงจะยกแบบเฉพาะเจาะจงมากกว่านะครับแต่ยกได้สูงกว่านี่เห็นไหมครับผม ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแสงจะไม่ขาวเท่าตัวเมื่อกี้นะครับผมผ่าน LED นะครับหลอด LED นะแสงจะออกมาได้แบบ จะเรียกว่าไงดีมันจะมีความอมเหลืองเข้ามามากกว่านะครับเพราะว่าผ่านจากเลนส์ blue นะครับหลายๆคนอาจจะงงนะครับเลนส์ blue เอ้าเลนส์มันสีฟ้านี่แต่แสงมันออกมามันไม่ได้ออกฟ้านะครับ มันจะออกเหลืองมากกว่า นี่นะครับตัวนี้คือตัว เฮล่า 3.2 ตัดหมอกนะครับผม แสงดีนะครับเปลี่ยนหลอดได้นะครับข้อดีของมันทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใส่ซีนอนกันบ้างครับผม โอเคครับผมคราวนี้เราก็ใส่เป็นซีนอนเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ballast ตัวเดิมนะครับพัดวัน 45 วัตต์เหมือนกับตัวที่ลองกับตัวเลนส์ 2.5 เมื่อสักครู่ นะครับการใส่หลอดเหมือนกันนะครับกับ LED ใส่เข้าไปนะครับให้ลงล็อกแล้วก็หมุนกึกเข้าล็อกนะครับเรียบร้อย ลองมาดูแสงกันนะครับพอเป็นเลนส์ blue 3.2 นะครับแล้วเราใส่เป็น หลอดซีนอนนะครับให้แสงแบบไหน โอ้แสงดีอ่ะนะครับผมแสงเข้มมากนะครับ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับนี่เราไปติดตั้งที่รถนะครับอยู่ประมาณลักษณะแบบนี้นะครับโอ้โหแสงเข้มมากแสงเข้มมากนะครับแสงเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่านี่เหมือนแสงอาทิตย์ดีๆนี่เองนะครับสำหรับหลอดซีนอนนะครับยิ่งพอผ่านเลนส์ blue เนี่ยแสงอาทิตย์ดีๆนี่เอง นะครับนี่เราติดตั้งแบบนี้นะครับผมอย่าให้เกินเส้น cut off นะครับที่เรากำหนดในการปรับตั้งไฟนะครับไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำโอ้โห เป็นไงครับผม แจ่มมากแสงตัวนี้นะครับเยี่ยมมากๆเลยนะครับพ่อค้าฟันธงตรงนี้เลยว่าถ้าเป็นตัดหมอกนะปัจจุบันนี้นะครับตัวนี้คือท็อปที่สุดแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับอยู่ที่คู่หนึ่งนะครับ 2,500 บาทนะครับแพงกว่าตัว 2.5 ที่เป็นเลนส์ใสนะครับแพงกว่าอยู่แค่300 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนั้นอยู่ที่ 2,200 ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 นะครับ ส่วนในตัวนี้นะครับดวงละ390 คู่หนึ่ง780นะครับอย่างที่เราเห็นเลยนะครับก็ลักษณะจะเป็นอย่างนั้นตัวงานจะก้องแก๊งเบาๆนะครับไม่มีอะไรเลยเนี่ยที่พ่อค้าจับดูนะครับผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหลอดได้นะครับข้างในฝังเป็นชิป LED มาสายไฟ3เส้นแบบนี้เอง นะครับก็แล้วแต่จะเลือกใช้กันนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้เน้นใช้ตัดหมอกจริงๆนะครับเน้นเอาใส่แค่สวยงามก็แบบนี้ก็ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับพ่อค้า กำลังดีลกับ ตัวร้านที่พ่อค้าสั่งมาเนี่ยนะครับว่าถ้าซื้อเยอะๆเนี่ยซื้อที่เป็นลังเนี่ยจะได้ราคาเท่าไหร่พ่อค้าจะได้อาจจะเอามาขายนะครับตรงนี้ดูกระแสก่อนนะครับถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็ลองพิมพ์บอกพ่อค้าไว้นะครับเดี๋ยวพ่อค้าอาจจะเอามาขายมันมีวงแหวนนะครับเอาไปติดตั้งกับ crash bar อะไรได้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับกับตัวที่เป็น เลนส์ 2.5 นะครับ ตัวนี้มีขายอยู่แล้วนะครับ ที่ร้านมีขายเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้น่าจะหายข้องใจกันแล้วนะครับ ของถูกกับของแพงนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกพ่อค้าค่อนข้างจะตันๆนะครับ ช่วงนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ ลูกค้าอยากรู้อะไรนะครับ ลองคอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าทางร้านสามารถทำคลิปที่จะไขข้อข้องใจตรงนี้ให้ได้ทางร้านจะทำนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าสนใจสินค้านะครับ ช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ สามารถทักแชทหาพ่อค้าจากช่องทางการติดต่อทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจะขอเป็น location นะครับผมอย่าทักแชทเพจเพราะแชทเพจไม่สามารถส่ง location ได้นะครับ ให้ทักเป็นไลน์หรือ Facebook ส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดตรงนี้ติดต่อไม่ได้นะครับ มีช่องทางการติดต่อที่เหลืออีกนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สามารถคลิกลงไปได้เลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อค้าด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ทางร้านทำออกมานะครับ แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ